ฮัลโหลทุกคน อันนี้หลายๆคนคงรู้เนาะว่ามันคือกระเทียม อ่ากระเทียมโทนนะทุกคน อันลูกเล็กๆเนี่ยหมอดองน้ำผึ้งไว้ไม่ต่ำกว่าสองปีแล้วทุกคน แล้วก็อ่าลูกใหญ่เนี่ยทำเป็นกระเทียมโทนสามรส อ่าทำง่ายๆเลย มันใครอยากทำก็มันจะมีสูตรใน YouTube นะ แต่ถ้าง่ายๆก็คือน้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าแกะกระเทียมเลือกแหล่งที่ดีๆนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ตอนนี้อ่ามันก็จะมีการใช้สารเคมีเยอะอ่าในส่วนของการปลูกหอมกระเทียม ก็พยายามหลีกเลี่ยงแหล่งที่อ่าเชื่อมั่นว่าใช้สารเคมีน้อยสุด หรือเป็นกระเทียมอินทรีย์ก็จะดีมากเลยนะทุกคน กระเทียมอินทรีย์กระเทียมเนี่ยทุกคนมันเป็น natural antibiotic นะทุกคน เป็นยาปฏิชีวนะธรรมชาติ สามารถที่จะทำลายหรือฆ่าได้แม้กระทั่งพวกเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะอ่าเชื้อแบคทีเรียบางชนิด เชื้อราหรือแม้กระทั่งเชื้อไวรัสนะทุกคน นี่สาระดีๆหยิบมาฝากอ่ารับประทานจริงๆเขาก็แนะนำให้รับประทานช่วงอ่าเย็นเนาะเพราะว่ากระเทียมมันก็มีกลิ่นปาก หรือก่อนนอนก็ได้หรือเป็นช่วงไหนก็ได้ แต่ว่านึกถึงตอนไหนก็กินตอนนั้นแหละทุกคน มาทุกคน วันนี้นะช่วงนี้นะอากาศร้อนนะอ่าในในสัตว์ทุกประเภทเลยอ่าช่วงซีซั่นนี้อ่าวันที่หนึ่งเมษาถึงวันสุดท้ายของเมษานะทุกคนทุกออเดอร์ทุก พี โอ ทุกการสั่งของหมอจะแถมวิตามินแร่ธาตุเข้มข้นให้กับทุกออเดอร์เลย แล้วก็หลายๆบ้านก็คงได้รับไปแล้วเนาะอ่าวิตามินตัวนี้เข้มข้นหนึ่งซองเนี่ยทุกคนประมาณอ่ายี่สิบห้ากรัมอ่าสามารถละลายน้ำได้ ห้าพัน ลิตรเลยนะทุกคนอ่าใช้ง่ายๆเลยหนึ่งข้อหนึ่ง หนึ่งหางช้อนเหมือนที่หมอบอกไปเนาะหนึ่งหางช้อนก็คือหนึ่งข้อนิ้วมือเรานี่แหละละลายในน้ำห้าลิตรอ่าก็ให้วัวให้ควายให้สัตว์ทุกประเภทหมูหมากาไก่สุกรแพะแกะกินได้เลยนะทุกคนก็จะแถมฟรีจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะทุกคนทุก พี โอ เลย แล้วก็วันนี้หมอส่งของให้เลยทุกคนอ่า เอส สอง ย้ำๆคือรักษาบวกบำรุงนะทุกคน เอส หนึ่ง ก็คือถ่ายพยาธิพร้อมบำรุง แล้วก็ เอส สาม คือกระตุ้นระบบสืบพันธุ์กระตุ้นระบบการเป็นสัตว์ ส่วนสูตรขยายโครงสร้างเนี่ยก็สุดยอดสรรพคุณเอ็กซ์ต้าอยู่แล้วเนาะ อย่าลืมนะทุกคนดูแลสุขภาพนะ อ่า ช่วงนี้ทุก พี โอ ทุกบ้านเลย ที่หมอส่งไป ก็จะแถมวิตามินแร่ธาตุแบบเข้มข้นให้เนาะทั้งคนและสัตว์ ช่วงอากาศร้อนก็ดื่มน้ำให้เยอะๆ น้ำที่ดีคือน้ำสะอาดนะทุกคน อ่า น้ำที่ดีคือน้ำสะอาดก็ กินน้ำตาลมากเกินไปก็ไม่ดีนะทุกคน น้ำหวานน้ำอัดลมหรือน้ำผลไม้ มันจะมีน้ำตาลปริมาณที่มากมากนะทุกคน ก็น้ำที่ดีที่สุดก็คือน้ำสะอาดนะค่ะหมอจะย้ำเสมอเลยว่าการป้องกันง่ายกว่าการรักษานะ เช่นเคยทุกคน จงกินอาหารให้เป็นยานะ อย่ากินยาเป็นอาหารนะจ๊ะ Take care yourself นะทุกคน อากาศร้อนระวังโรค heat stroke ด้วยนะ หมอก็จะย้ำ อ่าทุก season ทุกปีว่าระวังอากาศร้อนโน้มนำทำให้เกิดโรคต่างๆ ทั้งคนและสัตว์อ่าไม่ว่าจะเป็นลมแดด โรคท้องร่วงท้องเสียโรคต่างๆอ่าโรคอาหารเป็นพิษ แล้วก็อย่าลืมทำวัคซีนพิษสุนัขบ้าน้องหมาน้องแมวนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า